ข่าวอวกาศของล้ำหน้าโชว์วันอาทิตย์นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกล้องโทรทรรศน์อวกาศอีกตัวหนึ่ง ที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อมากนักส่วนใหญ่เราคุ้นชื่อกับอะไรครับ Hubble James Webb Euclid ใช่ไหมครับเป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่มีผลงานถ่ายภาพมาเยอะแยะมากมายแต่จริงๆแล้วเรามีอีกตัวหนึ่งนะฮะจริงๆเรามีกล้องโทรทรรศน์อวกาศเยอะมากแต่บางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการกล่าวถึงนะฮะวันนี้จะพูดถึงตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Chandra ครับเป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ทำงานมายาวนานถึง 25 ปีแล้วตั้งแต่ปี 1999 วันนี้นะครับ NASA ได้รวบรวม 25 ภาพ ที่ถ่ายดวงดาวที่อยู่ไกลโพ้นออกไป ด้วยผลงานของกล้องโทรทรรศน์อวกาศ Chandra เป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศตัวเดียวที่ถ่ายภาพในย่านรังสี X โดยปกติแล้วเนี่ยอย่าง Hubble นะครับ Hubble ก็จะถ่ายด้วย visible light แล้วก็ near infrared ถูกไหมครับ visible light ก็คือเป็นช่วง ความยาวคลื่นใกล้ๆ 400 นะ 380 ปลายๆ มาจนถึง 700 นาโนมิเตอร์นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแสงที่เรามองเห็นพอเลย 700 ไปเนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่ near infrared นะครับ เราก็จะเริ่มมองไม่เห็นแสงเหล่านี้แล้วนะฮะกล้องโทรทรรศน์อวกาศสมัยใหม่เนี่ยอย่าง Hubble ก็ไม่ใหม่นะ Hubble ก็ 30-40 ปีนะจริงๆ Hubble เก่ากว่า Chandra อีกนะครับ Hubble ก็ใช้ visible light แล้วก็มี near infrared ในขณะที่ James Webb มี near infrared แล้วก็มี mid infrared เลยเรียกว่าลึกเข้าไปทางความยาวคลื่นทางฝั่ง infrared เลยนะครับ แต่ ผมก็เพิ่งทราบนะฮะมาอ่านข่าวนี้แล้วก็เพิ่งทราบว่าเฮ้ยจริงๆเรามีกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ถ่ายด้วยคลื่นความถี่แสงในอีกทิศทางหนึ่งเลยนะคือย้อนกลับขึ้นมาจาก visible light ที่เรามองเห็นเนี่ยนะฮะถ้าขึ้นมาทางสีม่วงเนี่ยนะฮะ เหนือม่วงก็คือ ultraviolet ใช่ไหมครับ UV เนี่ยเรามองไม่เห็นละ ขึ้นมาเนี่ยอยู่ความยาวคลื่นมันก็จะย้อนกลับทางขึ้นมาเหนือ UV ขึ้นไปเนี่ยก็โอ้โหมานี่เลยครับรังสี X นะฮะรังสี X ที่ใช้เอ็กซเรย์กันนี่แหละนะฮะถ้าเราถ่ายภาพด้วยคลื่นความถี่แสงในระดับรังสี X เราจะสามารถซูมออกไปถ่ายวัตถุที่อยู่ไกลๆในอวกาศได้บางทีมันสามารถทะลุเมฆหมอกทะลุเนบิวลาทะลุฝุ่นควันอวกาศต่างๆแล้วก็ได้ภาพที่แปลกๆขึ้นมานะครับกล้องโทรทรรศน์อวกาศ Chandra นะครับ ปฏิบัติการมา 25 ปีแล้วตั้งแต่ปี 1999 ถูกส่งขึ้นไปกับกระสวยอวกาศโคลัมเบีย เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 1999 หรือประเทศไทยก็ปีพุทธศักราช 2542 นะฮะถือเป็น วัตถุ หรืออุปกรณ์อวกาศที่มีน้ำหนักมากที่สุดเท่าที่ กระสวยอวกาศโคลัมเบียเคยบรรทุกมานะครับ แล้วก็เป็นกล้องที่ถูก set up มาเพื่อถ่ายในความถี่แสงในระดับรังสี X โดยเฉพาะ 25 ปีผ่านไป NASA ได้รวบรวมภาพขึ้นมานะครับผมพาไปดูทีละภาพแล้วเล่าให้ฟังว่าแต่ละภาพนี้คือภาพอะไรเป็นภาพที่ Hubble ก็ถ่ายไม่ได้ James Webb ก็ถ่ายไม่ได้ Euclid ก็ถ่ายไม่ได้มีแต่ Chandra เท่านั้นที่จะถ่ายได้ภาพแรกนี่คือภาพของเนบิวลาปูครับ นี่คือจินตนาการตั้งแต่คริสตศักราช 1054 สมัยนั้นนะครับคศ 1054 เนี่ยนักดาราศาสตร์สมัยโบราณเนี่ยนะครับผมว่าโลกของเราตอนนั้นท้องฟ้ามันน่าจะสดใสมาก สดใสมากจนกระทั่งนักดาราศาสตร์เนี่ยเขามองเห็นปรากฏการณ์บางอย่างนะฮะตั้งแต่ช่วงปีนั้นนะครับ 1,000 กว่าปีที่แล้ว นะครับ เขาเห็นปรากฏการณ์บางอย่างเป็นแสงสลัวสลัวอยู่บนท้องฟ้า แล้วเจ้ากล้อง Chandra ตัวนี้แหละย้อนกลับ มาถ่ายภาพนี้ให้เห็นหลังจากปี 2000 ผ่านมาอีกเกือบเป็นพันปีนะฮะ ถ่ายไปในตำแหน่งเดียวกันให้เห็นเนบิวลาปูนะฮะเนบิวลาปูเนี่ยคือผลของการระเบิดของซูเปอร์โนวา ผ่านมา 1,000 ปียังถ่ายได้อยู่ <laughs> ผลของการระเบิดซูเปอร์โนวายังมีผลอยู่ยังมีแสงหลงเหลืออยู่ส่องกลับมาให้เราเห็น นะฮะทำให้เราเห็นการระเบิดซูเปอร์โนวาเป็นสีม่วงนะครับสวยงามแล้วใจกลางของมันเนี่ยมีเจ็ตพุ่งออกมาด้วยนะครับเป็นสีม่วงเลยนะครับซึ่งต้องถ่ายด้วยรังสี X เท่านั้นถ้าไม่ได้ถ่ายด้วยรังสี X จะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้เด็ดขาดนะครับเนบิวลาปูอยู่ไกลมากๆนะครับไม่รู้อยู่ไกลแค่ไหนข้อมูลไม่ได้บอกนะครับถัดมาครับเราก็ได้เห็น กลุ่มดาวฤกษ์ที่ชื่อว่า Wolf Rayet นะครับ เป็นดาวฤกษ์มวลสว่างมวลมากนะครับที่มีวิวัฒนาการเพียงช่วงสั้นๆจุดสีม่วงนะครับนั่นคือดาวฤกษ์ที่ตรวจพบโดย Chandra คือ พอถ่ายด้วยรังสี X นะครับ ดาวฤกษ์ที่เคยส่องสว่างเป็นแสงสีขาวเนี่ยมันจะกลายเป็นสีม่วงนะฮะแล้วเราก็จะสามารถทะลุเมฆหมอกของ ไฮโดรเจนของหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นฝุ่นก๊าซในอวกาศแล้วมุ่งทะลุไปยังภาพด้านหลังได้เราจึงได้เห็นดาววูฟออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เขาบอกว่านี่คือวิวัฒนาการช่วงสั้นๆแสดงว่าทุกวันนี้มันอาจจะไม่อยู่แล้วนะครับอาจจะสลายหายตัวไปเรียบร้อยนะครับมาดูภาพถัดมามีเยอะครับมีเป็น25ภาพเลยแต่คัดมานะครับไม่ได้เอาทุกอันต่อมาคือเนบูล่าที่ชื่อว่าทารันทูล่าครับนี่อันนี้ก็สวยงามนะฮะถ่ายด้วยกล้องโทรทรรศน์อวกาศ Chandra แล้วก็ ใช้ข้อมูลบางอย่างจากเจมส์เว็บช่วยด้วยคือใช้ย่านอินฟราเรดมาช่วย match ด้วยนะครับ เราจะเป็นการสังเกตการรังสี X นะครับที่จะเห็นเป็นสีฟ้าและสีม่วงนะครับเผยให้เห็นก๊าซที่ถูกทำให้ร้อนหลายล้านองศาจากคลื่นกระแทกจากลมสุริยะของดาวฤกษ์มวลมากนะครับก่อให้เกิดเนบูล่าขึ้นมานะฮะเนบูล่าก็จะเป็นการก่อกำเนิด ถ้าเกิดมี สสารมืด นะฮะหรือสนามความโน้มถ่วงกำลังสูงอยู่ตรงบริเวณนั้นมันก็จะดูดเนบูล่ามารวมกัน แล้วก็เกิด ignition ซึ่งจะทำให้เกิดการจุดประกายขึ้นครั้งแรกถ้าเกิดการฟิวชั่นครั้งแรกสำเร็จแล้วมีปริมาณก๊าซมากพอมันก็จะค่อยๆก่อตัวเป็นดาวฤกษ์นะครับเนี่ยก่อนจะก่อตัวเป็นดาวฤกษ์มันจะมีปรากฏการณ์แบบนี้ซึ่งมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นก็จะเห็นเป็นรังสี X แบบนี้ก่อนนะครับหรือ สลายไปแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้จุดเริ่มต้นและการสลายจะคล้ายๆกันนะครับหรือว่าจะกลายเป็นหลุมดำก็จะต้องเป็นท่านี้ก่อนนะครับเราก็จะเห็นลักษณะใหม่ๆนะครับหรือแม้แต่ภาพที่เจมส์เว็บเคยถ่ายได้อย่างเสาหลักแห่งการสร้างสรรค์หรือว่าอะไรนะภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรไม่รู้แบบ creator สักอย่างเนี่ย of creator นะครับ เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มเนบูล่าที่ เหมือนแบบเหมือนพุ่งตัวมาเป็นแท่งเป็นแท่งนะเขาเรียกว่าเป็นแบบแท่งแห่งการก่อกำเนิดนะฮะอันนี้โดยการใช้ข้อมูลของ James Webb นะครับเอามารวมกันกับรังสี X ของกล้อง Chandra ก็จะได้ภาพของเสาหลักแห่งการก่อเกิดจักรวาลในรูปแบบที่แปลกนะครับได้ภาพที่แปลกตาโดยดาวฤกษ์เนี่ยมันจะถูกแปลงเป็นสีพอผ่านรังสี X นะครับดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลหน่อยก็จะเข้าสู่ปรากฏการณ์ redshift ใช่ไหมครับที่อยู่ด้านหลังไกลๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีแดงเลยใกล้ขึ้นมาหน่อยจะเห็นเป็นสีม่วงนะครับซึ่งก็จะปรากฏการณ์ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็จะสามารถทะลุนะฮะทะลุความสว่างของดาวฤกษ์เหล่านั้นให้เห็นเป็นเชฟสมบูรณ์ของเนบิวลาตัวนี้ได้นะครับสวยงามเลยนะครับหรือ กาแล็กซี่ที่อยู่ไกลๆอย่าง Messier 74 นะครับอันนี้อยู่ไกลมากนะครับ มีชื่อเล่นว่ากาแล็กซี่แฟนทอมนะครับ มันบิดตัวนะมันบิดตัวแล้วมันก็ถ่ายแล้วมันก็มีความผิดปกติในแขนของกาแล็กซี่ของมันนะฮะก็เลย Chandra เนี่ยสามารถถ่ายภาพนี้ออกมาได้เขาบอกว่าถ้าไม่มี Chandra ไม่มีกล้อง Chandra คุณจะไม่สามารถเห็นภาพเหล่านี้ได้เลย นี่ภาพต่อไปครับเป็นหลุมดำมวลมหาศาล อยู่ใจกลางกาแล็กซี่เซนทอรัสนี่ ตัวนี้นะครับถ้าไม่ถ่ายด้วยรังสี X นะครับคุณจะไม่มีทางเห็นช็อตนี้เด็ดขาดนะฮะนี่คือหลุมดำมวลมหาศาลเนี่ยกำลังยิงอนุภาคออกมานะครับจากพ่นเจ็ตออกมาจากตรงกลางของมันพุ่งออกมาสู่อวกาศนะฮะซึ่ง Chandra เนี่ยได้แก้ไขไอตัวเจ็ตแล้วก็ฟองต่างๆที่อยู่รอบมันนะครับด้วยรังสี X ทำให้เราเห็นเป็นเชฟแบบนี้ออกมาได้ซึ่งปกติเราจะไม่เห็นเลยถ้าเราถ่ายหลุมดำเราจะเห็นแค่ขอบฟ้าเหตุการณ์เป็นกลมๆเบี้ยวๆบูดๆใช่ไหมครับนั่นคือ แสง พลังงานสุดท้ายที่จะเปล่งแสงมาให้เห็นได้ก่อนที่จะถูกดูดเข้าไป แต่ตอนนี้เราเห็นแม้กระทั่งเจ็ตที่มันพุ่งออกมาคือเท่ากับว่าความรู้ใหม่ๆที่เราได้เนี่ยคือหลุมดำเนี่ยมันไม่ได้แค่ดูดเข้าไปอย่างเดียวนะแต่มันดูดเข้าไปแล้วเนี่ยตรงกลางมันเนี่ยมันยังมีการคายพลังงานออกมาด้วยนะครับพุ่งเป็นเจ็ตออกมาซึ่งเรามองไม่เห็น แต่ถ้าถ่ายด้วย Chandra เราจะเห็นได้นี่เห็นไหมฮะโห Chandra เนี่ยสามารถถ่ายสสารมืดนะฮะได้ถึง 27% ของจักรวาล โอ้โหสุดยอดนะ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับหรือถ้าเราส่อง Chandra ไปทางดาวพฤหัสบดีนะครับ ถ่ายดาวพฤหัสด้วยรังสี X เราก็จะได้ดาวพฤหัสเหมือน Death Star ใน Star Wars นะฮะเป็นก้อนกลมๆแบบนี้แล้วก็มีจุดเหมือนมีแท่งปืนใหญ่พร้อมที่จะยิงออกมานะฮะมันได้เห็นอะไรรู้ไหมฮะ คุณเห็นสีม่วงที่อยู่รอบๆนอกจากเห็นดาวพฤหัสเหมือนเอ็กซเรย์แล้วนะคือดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ก๊าซใช่ไหมฮะนี่เหมือนเรามองทะลุเลยนะเหมือนดาวพฤหัสโปร่งใส นะฮะแต่เรายังเห็นสีม่วงๆที่สวิงอยู่รอบๆดาวพฤหัสด้วย อันนี้คืออะไรรู้ไหมครับ มันคือออโรราครับมันคือสนามแม่เหล็ก ที่แผ่ออกมาจากดาวพฤหัส คุณดูระยะและดูขนาดของดาวพฤหัส คุณเห็นไหมครับว่าดาวพฤหัสใหญ่ขนาดไหน ออโรราใหญ่กว่าดาวพฤหัสอีกแล้วอยู่ไกลออกมาคือเห็นเลยว่าพลังงานการหมุนหรือสนามความโน้มถ่วงของดาวพฤหัสนะครับ มันสามารถเปล่งแล้วก็เอาสนามแม่เหล็กที่เป็นออโรราเนี่ยนะครับเมื่อถูกคลื่นความถี่ที่ถูกต้องเนี่ยเราถึงจะมองเห็นแบบนี้ได้ เปล่งออกมาแล้วมีอิทธิพลออกมาได้ไกลขนาดนี้ จริงๆคือแผ่มาถึงโลกเลย ในอดีตเนี่ยเขาบอกว่าโลกเราเนี่ยไม่ควรจะอยู่ ใกล้ดวงอาทิตย์ขนาดนี้นะฮะหนึ่งคือถ้าเราอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ขนาดนี้เนี่ยไม่โดนดวงอาทิตย์ดูดเข้าไป เราก็ต้องโดนดวงอาทิตย์ผลักออกไปแล้วก็กระเด็นไกลออกไปเรื่อยๆแต่เนื่องจาก ระบบดาวเนี่ยระบบสุริยะของเราเนี่ยเป็นระบบสุริยะที่พิกลพิการครับเรามีแค่ดาวฤกษ์ดวงเดียวดาวพฤหัสเนี่ยเหมือนดาวฤกษ์ที่จุดไม่ติดแล้วเป็นดาวขนาดใหญ่มันเลยดันให้ดาว3ดวงเนี่ยนะครับพุธศุกร์โลกและอังคาร4ดวง อยู่ตรงตำแหน่งนี้แล้วไม่ไปไหน <laughs> โชคดีมากๆที่ทำให้เราอยู่ตรงนี้นะโดยมีลูกพี่ใหญ่อย่างดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่จุดไม่ติดนะครับเป็นดาวฤกษ์ที่ แพ้ฟาว <laughs> นะฮะเรียกว่า ออกไม่สามารถออกขบวนรถนี้ได้นะครับก็เลยดันกันอยู่อย่างนี้แหละอยู่กันอย่างนี้แหละนะฮะมันทำให้เราอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะฮะแล้วถ้าเอา Chandra ถ่ายไปก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับโอ้โห25 ปีที่ผ่านมา Chandra ถ่ายภาพอวกาศไปมากกว่า 25,000 ครั้ง ภาพต่อมาครับ เศษซากจากซูเปอร์โนวานี่นะฮะ ถ่ายมานะฮะอันนี้ไปเอาข้อมูลแสงจากฮับเบิล แล้วก็เอาข้อมูลรังสี X จาก Chandra มา match รวมกันออกมาเป็นแบบนี้นะครับโอ้โหสวยงามนะครับบางภาพก็ให้ข้อมูลมาน้อยนะครับผมอาจจะไม่ได้อธิบายเพิ่มเยอะเพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นภาพพวกนี้เหมือนกัน <laughs> นะฮะนี่ฮะคือการใช้ข้อมูลเนี่ยเราสามารถใช้ข้อมูลในตำแหน่งเดียวกันของทั้ง Chandra เจมส์เว็บและฮับเบิลเอามารวมกันได้มันจะก็ได้ภาพที่เกิดจากการเอาคลื่นแสงหลายๆความถี่มารวมกันนะครับนี่อย่างภาพต่อมานี้นะครับก็จะเห็นเป็นโอ้โห คือมีทุกสีเลยอะขาวม่วงเขียวส้มแดงโอ้โห เรียกว่ามาทุกอันซึ่งเขาเรียกอะไรนะสัตว์ประหลาดสีเขียวกับคลื่นยิงระเบิดเมื่อดาวฤกษ์ระเบิดนะครับอันนี้คือซูเปอร์โนวาระเบิดออกมา ภาพนี้ดีกว่าเป็นภาพแนวตั้งอันนี้เขาเรียกว่าภาพโมเสสใจกลางทางช้างเผือก นะฮะแสดงเห็นเป็นสีส้ม กล้อง Chandra เนี่ยถ่ายออกมาเป็นสีส้มสีเขียวสีม่วง แล้วก็ใช้กล้องโทรทรรศน์ ซึ่งใช้คลื่นวิทยุเมียแคทในแอฟริกาใต้ถ่ายออกมาเป็นสีเทา นะฮะแล้วก็ไปรวมกับข้อมูลของบริษัทอื่นๆอีก ออกมาเนี่ยโอ้โห เราเห็นเลยว่า มีบางอย่างนะครับกำลังปะทุอยู่ใจกลางทางช้างเผือกของเรานะครับ แล้วพออีกภาพหนึ่งก็จะเห็นหลุมดำมวลมหาศาลที่ใจกลางทางช้างเผือกนะครับ นะฮะหรือว่า Sagittarius A นะครับ ตัวนี้เลย ถ้าถ่ายด้วยรังสีอื่นจะไม่เห็นอันนี้จะเห็นได้นะครับ แล้วก็ภาพต่อมาครับเนบูล่าอุ้งตีนแมว ชื่อเท่มาก เป็นดาวกำลังก่อตัวนะครับในดาราจักรทางช้างเผือกนะครับอันนี้จะเห็นดาวฤกษ์อายุน้อยที่กำลังก่อตัวนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวแล้วก็มีเศษซูเปอร์โนวานะครับจากดาวระเบิด 3C58 สีขาวตรงกลางนี่คือยังเป็นดาวนิวตรอนอยู่เลยนะครับระเบิดแล้วยังเป็นดาวนิวตรอนอยู่แล้วก็หมุนรอบอย่างหนาแน่นแล้วก็ส่องสว่างมาเป็นสีขาวส่วนเศษซากอย่างอื่นที่กระจายออกมาก็จะเห็นเป็นสีม่วงสีฟ้าและสีแดงในลำดับถัดมาทั้งหมดนี้คือผลงาน 25 ปี ของกล้องโทรทรรศน์อวกาศ Chandra เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่อยู่ในชั้นวงโคจรของโลกนี่แหละครับนะฮะแล้วก็ถ่ายภาพมาด้วยรังสี X ซึ่งให้ข้อมูลและความรู้แก่นักดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์อวกาศเยอะแยะมากมายนะครับถือว่าเป็นภาพที่เราไม่ค่อยเคยเห็นเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาผมนำเสนอเรื่องราวผมก็จะพูดถึงแต่ Hubble พูดถึงแต่ James Webb พูดถึง Euclid อะไรเนี้ยจริงๆผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยผมเพิ่งมาอ่านข่าวนี้ผมเพิ่งรู้ เรามีกล้องที่ถ่ายด้วยรังสีเอ็กซเรย์ด้วยนะครับซึ่งมันให้ภาพที่แตกต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับติดตามข่าวอวกาศในสัปดาห์หน้าเสาร์อาทิตย์หน้าจากล้ำหน้าโชว์ครับ
ล้ำหน้าโชว์